สวัสดีค่ะทุกท่านนะคะ วันนี้เมจิกก็จะมาแนะนำนะคะ การสวดมนต์นะคะ โดยมีลูกแก้วนะคะ ซึ่ง อันนี้เป็นลูกแก้วสีขาวนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราจะสวดมนต์นะคะทำสมาธินะคะ ลูกแก้วสีขาวอะค่ะจะช่วยทำให้เราอะค่ะทำสมาธิได้ดีนะคะทำให้เราอะค่ะเวลาที่จะสวดมนต์นะคะ หรือว่าจะ เจริญสตินะคะ ตรงนี้นะคะ ลูกแก้วอะค่ะจะช่วยทำให้ พลังงานของเราอะค่ะสงบนะคะ แล้วก็ทำให้เราเข้าสมาธิได้เร็วนะคะ ซึ่งลูกแก้วสีขาวอะจะมีพลังงานนะคะของลูกแก้วปกติแล้วลูกแก้วเนี่ยนะคะ จะเป็นศูนย์กลางนะคะของการรวมพลังงานนั่นเองค่ะ ฉะนั้นใครที่มีลูกแก้วนะคะที่อยู่ในห้องพระนะคะจะเป็นสื่อของพลังงานนะคะ เรียกว่าลูกแก้วจักรพรรดินะคะ ซึ่งลูกแก้วอะค่ะจะเป็นเหมือนตัวกระจายพลังงาน ซึ่งถ้าสมมติว่าเราอะค่ะสวดมนต์เจริญพุทธมนต์ใช่ไหมคะลูกแก้วก็จะเป็นตัวที่กระจายพลังงานนะคะ ไปให้กับพลังงานของโลกวิญญาณนะคะไม่ว่าจะเป็นการ แผ่บุญนะคะครอบวิมานนะคะฝากกระแสบุญนะคะส่งพลังงาน โดยการที่เราอะค่ะสวดพระคาถามหาจักรพรรดิซึ่งพระคาถามหาจักรพรรดินะคะซึ่งเป็นคาถาที่เรียกว่าโลกวิญญาณนะคะชอบนะคะชอบซึ่งเป็นบทที่ ช่วยในการปรับภพภูมินะคะแล้วก็ส่งวิญญาณซึ่งบทพระมหาจักรพรรดินะคะเป็นบทที่หลวงปู่ดู่พรหมปัญโยท่านได้รจนานะคะแล้วก็เอามาสวดนะคะแล้วก็ใช้การอธิษฐานลูกแก้วจักรพรรดิเพื่อเป็นการปรับภพภูมิโดยอัตโนมัตินะคะซึ่งถ้าที่บ้านเรามีนะคะไม่ว่าใครก็ตามนะคะสวดพระคาถามหาจักรพรรดิลูกแก้วนะคะก็จะกระจายพลังงานบุญให้กับโลกวิญญาณได้นะคะดังนั้นลูกแก้วก็จะมีหลายสีนะคะซึ่งสีขาวเนี่ยนะเป็นสีที่ทำให้เรานะคะที่ปฏิบัติธรรมนะคะก็คือคนไหนที่ มีเรื่องเครียดปวดหัวทำจิตไม่สงบนะคะทำสมาธิไม่ได้จิตไม่รวมนะคะแนะนำให้มีลูกแก้วสีขาวนะคะจะทำให้การปฏิบัติธรรมของท่านนะคะการภาวนาของท่านทำให้จิตรวมได้เร็วทำให้ ปฏิบัติธรรมได้ง่ายนะคะมีสมาธินะคะอันนี้ก็จะเป็นสีขาวนะคะซึ่งจริงๆก็มีหลายสีมากเลยนะคะก็ชอบสีขาวนะคะทำให้เราอะค่ะ มีจิตที่สงบนะคะแล้วก็เจริญภาวนาได้ดีทำให้การแผ่เมตตาของเราอะค่ะไปแผ่ออกไปแล้วก็ลูกแก้วจะเป็นตัวช่วยที่ การกระจายพลังงานของเราด้วยนะคะ ก็มาแนะนำในเรื่องของการสวดมนต์กับลูกแก้วจักรพรรดิแล้วก็จะมีการอธิษฐานลูกแก้วด้วยนะคะแต่ว่าสำหรับวันนี้มาแนะนำเฉพาะลูกแก้วสีขาวค่ะ ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะคะที่ปฏิบัติธรรมนะคะ ช่วงโควิดนี้ก็คืออยู่บ้านนะคะหยุดเชื้อนะคะ ดูแลตัวเองแล้วก็สวดมนต์ภาวนาแผ่เมตตานะคะ เพื่อจะให้ โรคภัยต่างๆของเรานะคะหายไปด้วยอำนาจแห่งพุทธคุณนะคะ พุทธคุณของคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านทุกคนที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะคะทำดีอยู่แล้วขอให้ท่านนะคะ ปฏิบัติดีได้ยิ่งยิ่งขึ้นไปและขอให้ทุกท่านนะคะ ทุกคนจงมีความสุขมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง มีจิตใจที่เข้มแข็ง มีสติปัญญานะคะ แล้วก็ เป็นผู้ที่มีเมตตาพรหมวิหารสี่นะคะ แผ่เมตตาเจริญพรหมวิหารสี่นะคะ ให้กับสรรพชีวิตสรรพวิญญาณทั้งหลายทั้งสามแดนโลกธาตุแล้วก็ขอให้บุญกุศลที่ทุกท่านปฏิบัติส่งผลให้ท่านนะคะ เป็นคนที่มี มนุษย์สมบัติ สวรรค์สมบัติ แล้วก็นิพพานสมบัติทุกท่านทุกคนด้วยนะคะ สาธุค่ะ